ก่อนจะถึงประเด็นสำคัญ ฉันอยากถามเธอก่อน
ค่ะ
เธอรักลูกชายฉันไหม ว่าไง เธอรักลูกชายฉันไหม
ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้รักคุณพี่แสงเลย แม้แต่สักนิด คุณรู้ได้ไง
มีอะไรอีกบ้างเขมิก ที่เธอโกหกฉันและเธอยังไม่บอกฉันอีก
แม่อยากให้แกมีความสุขกับสิ่งที่ดีที่สุด
แต่สิ่งที่ดีที่สุดของแม่ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของผมแม่กับเขมิกร่วมมือกันทำแผนอะไรสักอย่างที่มีผมเป็นหมากตัวหนึ่งในแผนนั้นใช่ไหมครับ
ให้กอดเธอได้ไหมให้แก่ตัวสักหนฉัน